ปลาเตรียมลาบนะครับบึงกินเหล้าสอสมพงศ์ครับผม นี่เริ่มสับปลาแล้วไปตัวหนึ่งแล้ว นี่เหลือเป็นตัวหัวหนังครับเป็นหนังปลาครับ นี่ไว้แก้มเหล้าได้ครับผมหูหนังเนี่ย กินแซ่บแซ่บเนี่ยเป็นหนังปลาครับ เป็น เนี่ยแอมเหล้าได้ ถ้าเหนียวไว้ลาบกินนะครับ เนี่ย ลงไปตัวหนึ่งละ ทางกอบทางกอบโชว์สับพื้นมือเลย โอ้ยโดน โอ้ กินไหวไหมลองกินดูดิครับ แคบปลาครับปลาเขาเรียกแคบปลาลองกินแอมเหล้านี่วงกินเหล้าอู้อร่อยแน่นอน ครับจิ้มเหล้า นี่สับ นะครับหัวอยู่ในแอมเหล้าได้นะครับเป็นเนื้อไว้ลาบกินข้าว ตอนนี้เป็นกับแก้มหรือถือว่าในวงกินเหล้าเนี่ย อันไหนพอกับแก้มเราอ่ะโอเค อืมอร่อย มันมากเลยครับ นี่ตัวแรกผ่านไป เราจะได้กินห้าโมงเย็นนู้นครับสับไว้เฉย เตรียมเครื่องเตรียมอะไรอีกเตรียมมากินข้าวเย็นกัน ครับผมนี่ทำกินไว้จะกินเย็นนะครับ แต่เที่ยงมาก็กินกันนั่งกินเหล้าไปด้วยคุยหาอะไรสนุกๆไป วันอาทิตย์ช่วงวันอาทิตย์ครับ เนี่ยเห็นไหม หนังปลายังเป็นที่กับแก้ม เหลือมาได้เป็นที่แอมเหล้า ก๊อปอีกแก้ม เออเข้าปากเลยปวดเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกลืนกลืน นี่สูตรอร่อย ของปลาดุกเนี่ยมันจะมีสูตร